บีบอย่าหยุดนะ ไม่ค่อยสุกกันไม่สุก มันไม่สุกมันเตือนกันนะ กดอย่างเดียวห้ามหยุด ช้าช้าช้าจะไหวผ่าน
แป้งอะไรนะครับ
แป้งจีค่ะ แป้งจีของแท้ กรอบอร่อย
ใหญ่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 
สวยสวย
สวยสวย ทาดิ เอาละทาแก้มเลย
สวยงามสวยงาม
เริ่มแรกผัดแป้งก่อนไปแล้ว
ไม่หงาไม่ไม่ได้
ทำหน้าหน้าแล้วเขียน ปากแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเออ แล้วบัตรไหนเนี่ยนะ บัตรชื่อเดียวแล้ว
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าเออเออมือครับมือครับเออดูดิ สวยป่ะสวยป่ะ
จะแกะหันหน้าเลยเนี่ยแกะหันหน้าเลย
แต่งชุดอะไรดำดงนี่เนี่ย
นี่ฝ่ายไปล่อหัวหัวลานนี่
สมัยก่อนเนี้ยเขาก็ทำกันมาปู่ย่าตายายเราทำแล้วก็เลย
กี่ปีมาแล้วครับ
โอ้โหสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
ทำกันเลย ก็เลย ผู้นำก็เลยอยากจะให้ประยุกต์ทำกันขึ้นมาใน หมู่บ้านเราอะจ้ะ
ครับผม ที่เส้นขนมจีนนี่จะไม่เหมือนเส้นทั่วๆไปใช่ไหมครับ
จ้ะมันจะหอมอะจ้ะ
เป็นขนมจีนแป้งหมัก
แป้งหมักมันจะหอม
อ๋อ จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
จ้ะ
ไม่เหมือนทั่วๆไปใช่ไหมครับ
จ้ะไม่เหมือนทั่วไปทั่วไปเขาจะไม่หมักแป้ง
อ๋อ
<laughs> ค่ะก็จะไม่มีกลิ่นหอม
ครับผมโอ
ก็อยากให้ ประเพณีประเพณีนี้อยู่กับ หมู่บ้านนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้เมื่อประมาณสักสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเราห่างหายจากเรื่องการทำขนมจีนแบบโบราณนะครับ
ครับ
คือ ผมก็อยากจะ มีความคิดอยาก ให้ชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันนะครับแล้วก็เกิดความสามัคคีในหมู่บ้านด้วยนะครับก็มามาร่วมกันด้วยครับหลายหลายหมู่บ้านนะครับก็มาร่วม
ครับ
ทำขนมจีนเนี่ยเขาก็ไม่เคยเห็นมานานแล้ว
ครับผม
นะก็เลยอยากเขาก็อยากมาดูนะครับ
ครับผม